ต่อยดิ
เฮียทำไมนะทำไม
พูดดีๆนะพูดดีๆดิ
เออแล้วก็กินคุยอะไรคุยอะไร
เฮ้ย
ฮะคุยอะไร ฮะ
เอาดิเอาดิ
วัดแม่งไอ้สัส
เอาดิเอาดิตำรวจพูดดีๆนะ
ผมรู้ว่าตำรวจพูดดีทำไมคนนั้นเป็นคุยอะไร
ให้เราพูดดีๆสิตำรวจ
เฮ้ย คุยอะไร
พูดดีๆดิตำรวจพูดดี เอาดิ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 
เอาดิเอาดิคุยเอาดิเอาดิยิงดิยิงดิยิงดิ
เอาดิ ฮะ
สัตว์
ตำรวจพูดดีๆทำไม
เวลาเหี้ย
เอาดิ ฮะ แล้วเขาพูดอะไรกับเราเหรอ
เนี่ยพวกคุยอ่ะทำไมอ่ะ
ฮะ ก็เราพูดดีๆดิฟังดีๆดิ
ทำไมอ่ะนะทำไม
ฮะฟังดีๆดิ
ฮะทำไมกวนชายด้วยสัตว์
ฮะ ฮะ
กลัวกระบองไงหน้าหนี
ฮะพูดดีๆดิ พูดกับเราดีๆนะ
ผมรู้พี่พูดผมดี
เราก็จะใช้อารมณ์นี่
ทำไม
ฮะแต่พูดกับเรา
และเหี้ยนั่นเป็นคุยอะไร
ฮะพูดดีๆดิ
มึงร้องใครไอ้สัตว์ ร้องทำไมฮะ
พูดดีๆเราอะ
เออทำไมทำไมพี่ทำไม
ฮะ อ้าวเราพี่พูดเอาเฮ้ย
พี่ทำไมฮะ อ้าว
ผมไม่เอาเลยนะฮะตำรวจพูดเราดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
พี่พูดเราดีเปล่าฮะ
เหี้ยนี่แม่งกวนตีนกูสัตว์ แม่สัตว์
อ้าวดูดิ
กลัวกระบองอ่ะฮะ
อ้าวดูดิ
นี่กูกลัว
เฮ้ยตำรวจพูดดีๆนะ
เหี้ย
ไอ้น้อง ฮะ
กลัวกระบองไอ้หน้าหยี
ฮะตำรวจเขาพูดเราดี
ตำตีน
อ้าว ตำรวจพูดดีๆนะ
พูดดีตรงไหนพี่
ไม่เป็นไรมันมีกล้องอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้
แล้วลองเถอะ
กูไม่กลัวหรอกกล้องกูเลยอ่ะ เออกูเลยอ่ะ
ตำรวจพูดกับเราดีๆนะ
อยากพูดกูเลยไงสัตว์กูเลยอ่ะ
ตำรวจเราไม่มีใครพูดอะไรกับเราไม่ดีนะ
ผมรู้พี่พูดดีเหี้ยเป็นกูเลยอ่ะพูดอย่างนี้ดีสัตว์กูเลยอ่ะฮะ
อ่าแล้วเฮ้ย
กูเลยอะไร เฮ้ย
ดีๆด้วยเนาะ
ฮะ กูเลยอ่ะ
ฮะ
สัตว์
ไปอ่ะ
เหี้ยกูคนไอ้สัตว์
แล้วพี่พูดกับเราดีไหม
เออพี่พูดดีมันเป็นกูอะไรเหี้ยเป็นกูอะไร เหี้ย เว้ยซ้อมใครกูไม่รู้หรอกสัตว์ต่อยกูได้ต่อยกูอ่ะ เฮ้ยอะไร ดี นั่งเลย โอเคครับ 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 โอเค เฮ้ย หนีล็อกหน้า
ล็อกตัว
หนาวมา
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
พอแล้ว พอแล้ว เออ ผมบอกให้หนี
โอ้โห เว้ย โทรศัพท์กู เนี่ย เอาแล้วมันร้อนเลย
อะไร โอ้ยพี่ เหนื่อย
มาไหม
ห่วย
แป๊บนึง
เหนื่อยมาก รู้แล้วพี่
อยู่เฉย อย่าขืน อย่าขืน
ผมรู้พี่
ลุกขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยพี่
ลุกขึ้น
นี่ทำไมเฉย
เดี๋ยวต่อย เดี๋ยวต่อยด้วย สู้อะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นมา
ผมรู้พี่ให้ลุกขึ้น
เออ
แล้วคน
พอ
ต่อยแล้วมือไหน ต่อยกัน เดี๋ยว เดี๋ยว ต่อยแล้วไป
พี่อะพี่ โอ้โทรศัพท์อะ
กล้องอยู่ กล้องอยู่
คุยดีนะ